เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ trick แนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็น Motion Sickness นะครับ แล้วกลัวว่าจะเล่นเกม Resident Evil สี่ Remake ไม่ได้นะครับ ผมมี trick ในการปรับภาพมานำเสนอนะครับสำหรับคนที่เป็น Motion Sickness หรือว่าเล่นแล้วเล่นเกมแล้วเวียนหัวบ่อยๆนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกหรือว่าเป็น option ที่สามารถปรับภาพที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ภาพและมุมมองของมันเนี่ยดูได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดูไม่เวียนหัวดูไม่เวียนหัวนะครับ ซึ่งวิธีนี้ซึ่งวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งบนเครื่องอ่าคอนโซลหรือว่าเครื่องบน พี ซี ก็ได้นะครับผมเริ่มแรกนะครับเราจะเข้าอันนี้อันนี้อันนี้ผมลองมาเครื่องคอนโซลนะครับ เริ่มแรกเนี่ยนะครับ เราจะเข้าไปที่ใน option นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ accessibility นะครับ เป็นแถบด้านบนนะครับ ทีนี้มันจะมีสาม choice ให้เลือกนะครับ ให้เราเลือกคำว่า preset motion preset for motion sickness นะครับ ให้เราเลือก พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดตกลงนะครับนี่ครับ แล้วกด yes นะครับ โดยตัวฟังก์ชันนี้มันก็จะปิด Camera Wobble Motion Blur ภาพที่ทำให้เวลาเราหมุนเวลาเราหมุนภาพแล้วภาพรอบๆข้างมันเบลออะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ทำให้ปิดระบบเลนส์ระบบ Half Dot Display Depth of Field นะความลึกของภาพอะไรพวกนี้มันจะปิดออกมาเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบสายตาเราต้องปรับโฟกัสบ่อยๆ บางคนอาจจะเวียนหัวได้นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับทำให้เวียนหัวเนี่ย ก็มันจะปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่สำคัญที่สุดเลยมันปรับ Field of View หรือว่าปรับ เอฟ โอ วี นะครับผมหลังจากหลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ ให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูภาพก่อน จากนั้นเข้ามาที่ Camera ครับ ปรับเพิ่มอีกนิดนึงครับ ไปปรับ Field of View ครับ ให้เลนของภาพมันกว้างขึ้นนะครับ นี่ครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นมุมกล้องกว้างๆแบบนี้นะครับ สามารถเล่นได้แบบชิลๆสบายๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เขาจะเซตให้มุมกล้องไม่หันเร็วจนเกินไป จนทำให้เราเวียนหัวนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับ trick แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามี trick ถ้ามี trick อะไรดีๆ ผมจะนำมานำเสนอและมาบอกอีกนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ